สวัสดีครับพี่น้อง มามาพี่น้อง เสนอเมนูลาบปู ลาบปูนานะครับ แกะดองก่อน โอ้โห แกะดองแล้วก็สิมาตำครับ โอ้ย มันปูเต็มท้องเลยวะ ตำปั่นเอาน้ำมันนะครับ แล้วมาคั่ว โอ้ย มันปูวะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งมันครับ มันปูเยอะมาก แล้วก็มาตำนะครับพี่น้อง อกมันเอามาตำ น้ำเอาไว้ครับ อกมันมาตำ เอาพี่น้อง หลังจากแกะแล้วนะครับ มาตำนะครับ ตำแล้วปั่นเอาน้ำมัน ตำให้ละเอียดนะครับ อู้ พี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ หลังจากตำแล้วนะ สีน้ำข้นรั่วๆอยู่นะครับ วันนี้เราก็มากรองเอาน้ำมันนะครับพี่น้อง นี่พี่น้องเลย กรองเอาแต่น้ำมันไปคั่ว พยายามคั่วมันสิแข็งตันอยู่เลยพี่น้อง ครับ น้ำ เดี๋ยวน้ำที่วนกินนี่ เดี๋ยวเราก็ ตัวอยู่ในดอง ตัวอยู่ในดองนี่เราก็แกะลงนะครับผม แกะมันมันลงนะครับ แกะมันมันลงปุ๊บ แกะยากหน่อยจักหน่อย มันหลายหลายพี่น้อง
อิหยังโยม อิหยัง
นี่นะครับพี่น้อง หลังจากแกะมันปูลงจากกระดองมาแล้วนะครับ วันนี้ก็สิมาคั่วนะครับ คั่วให้สุก พอสุกแล้วก็มาปรุง มาลาบใส่ข้าวคั่วหัวหอมนะครับผม นี่ครับพี่น้อง เริ่มแล้วนะครับ เริ่มสิแขน แขน แขนเขาแล้วนะครับ นี่ผมใส่ง่ามมานำนะครับ ง่ามปู เริ่มสิแขนเขาแล้ว แขนเขาเป็นตอนรัวๆ แล้ว ลาบสุดยอด ใส่น้ำปลาลงไปครับ ผงนัว ผงนัว แล้วก็พริกป่น ข้าวคั่ว หอมขนาดพี่น้องเอ้ย ชิมก่อน แซ่บ แซ่บมาก ลาบปู สูตรบ่าวหนึ่งครับผม แซ่บ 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 พร้อมเสิร์ฟครับผม มาเด้อครับพี่น้อง บัดนี้หลังจากกับข้าวกับปลาแล้วนะ นี่นะครับ กับข้าว ส้มปลาน้อย ส้มผัก หมากลิ้นไม้ ตำบักหุ่ง ลาบปู ข้าวเหนียวครับผม นี่ก็หมูสามชั้นย่างครับผม เอาละเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ